งามสง่ายิ่งนัก ทานมัยศีลมัยคงเกิดมีแด่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาการนี้ การกฐิน หรือการใด ขอท่านจงเปล่งวาจาเพื่อให้เกิดกุศลจิตเป็นนิมิตแห่งการเทิน
ก็แลการ นี้เป็นการแห่ง กองการกฐิน เจ้าภาพเจ้าศรัทธา ได้น้อมนำไว้ด้วย จิตอันบริสุทธิ์ ขอมูลด้วย กุศล และบารมีญาณ ด้วยการดังนี้แล ขอให้ ทุกดวงจิต ทุกดวงใจ จงอนุโมทนาทาน สาธุการขึ้นพร้อมกันเทิน สาธุ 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 อนุโมทามิ
ใครจะถวายปัจจัย ไทยธรรมซอง
ลองมาไหม บังละบังละบังละ เอามานั่งติดตัวมานั่งเสียว เอามานั่งเสียวมานั่ง
เดี๋ยวหลวงตาจะไปเดินบิณฑบาตนะ ใครจะ ถวาย บิณฑบาตที่เป็นพระป่าก็ อ่าเต็มตัวนะหลวงตาจะเก็บ หลังจากถวายซองชัยธรรมก่อน เตรียมใส่บาตร ทางเดินฝั่งนั้นละ
ในขันนี้เหรอวะ มันได้หลายเพิ่น เพิ่นจะถวายหลายเพิ่นจะถวายหลายได้สัตว์เด้อ เพิ่นจะเอาในขัน เอาเพิ่นเอาเพิ่นเอาเดี๋ยวสิมาบิณฑบาตเอา ไม่ไหว ครับเตรียมบิณฑบาต ตามไปตามคน ตามไปตามคน คุณอ้อมไปคุณละอ้อมไปคุณละ คุณยางคนละกัน
ท้ายด้วยเก่าเก่า ใบใหม่ เก่าเก่า
พ่อมาเอาได้ไหม พ่อเอาเงินไปใส่เนี่ย
เอาไปได้ใบใหม่ท้ายด้วยเก่าเก่านาเก่าหลังเอา เอาไปได้เก่าหน้าเก่าหลัง นี่เก่าหน้าเก่าหลัง เอา อะไรรู้ไม่ดีเลย สิลูกเลยสิที่รางวัลไง
ไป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 เหรอ เร็วๆเนี่ยเพิ่นกลับมาแล้วนี่ เอาเร็ว ก็ได้
โอ้ซุ่มเนาะมัน
ใส่ทำไมใส่บาตรเร็ว มาใส่บาตรเอาเงินน้ำใจมาใส่บาตรเร็ว
เอามาเป็นล้านล้าน เอา
เอาสิสะ เอาสาธุได้ไหม เอาเอาที่จับมันเนี่ยคือเอาไป เอาไปไปผู้ไปขายผู้ เอาไป
ไปไหม พูดพูด
จับ เอาตา
อะไรก็ก้อนใหญ่ตัวนี้ก็ได้
ก้อนใหญ่สาธุ
ปัจจัยอ่ะ มาซองมา ซองถวาย โอ้เรียบร้อยแล้ว
เอาไว้แล้วนี่
เตือนสวยค่ะ
อันนี้เอามาถวายคน
เพิ่นแหละมาแล้วเจ้าก็ไปถวายที่คุณอีกเอ้า
น้ำหลังเพิ่นบอก
น้ำหลังกับสีน้ำกันกับเพิ่นน่ะนะ
บอก
เอาถือไปท่า
มาไปเล่นมา
ไปท่าเอาคักๆเลยโอ้ยข้าวเพิ่นไป
มันมีแนวท้ายได้อันนี้ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดทะเลกันไลฟ์นั่นแน่
เอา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 บุญได้ บุญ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 
เดี๋ยวก้อน เดี๋ยวก้อน น้ำเดี๋ยวก้อนได้บุญหลายเลย
แข่งขนาด ลานไผคือแข่ง
อ่ามันโบจะหอด